สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านและนักเรียนที่น่ารักของครู ท่านผู้ชมคะนักเรียนคะวันนี้ครูจะพาทำขนมครกนุ่มทรงเครื่องค่ะ ขนมครกนุ่มทรงเครื่องนี้นะคะ ครูจะใช้แป้งข้าวเหนียวเป็นหลักค่ะ ถ้าเป็นขนมครกธรรมดานะคะ ขนมครกเอราวัณหรือขนมครกทั่วไปจะใช้แป้งข้าวเจ้าเป็นหลัก วันนี้ครูจะพาใช้แป้งข้าวเหนียวเป็นหลักค่ะ ที่สำคัญก็คือครูใช้แป้ง ข้าวเหนียวและข้าวเจ้าตราช้างสามเสียนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาดูกันที่ถาดขนมครกก่อนค่ะ เมื่อนักเรียนซื้อถาดขนมครกของครูไปนะคะ หรือนักเรียนจะมีถาดขนมครกอยู่แล้วนะคะ ให้นักเรียนทำความสะอาดถาดก่อนนะคะ โดยที่ตั้งไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็นำกระดาษค่ะ นำกระดาษเช็ดน้ำมันนะคะ เช็ดน้ำมันที่อยู่ใน หลุมกระทะที่ครูเคลือบและเผาถาดให้เรียบร้อยเนี่ยนะคะ ครูได้เผาไข่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถาดทุกถาดครูเผาแล้ว แล้วก็ทดสอบแล้วว่าร่อนแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว ครูจึงส่งให้นักเรียนนะคะ ท่านใดที่จองเอาไว้นะคะ ตอนนี้ถาดขนมครกของครู มาแล้วนะคะ ค่ะทำไม่ทันค่ะขายดีมาก นักเรียนก็ นิยมกันมาก ครูต้องขอขอบคุณนะคะ ที่ช่วยครูอนุรักษ์ขนม ไทยโดยเฉพาะขนมครกที่สามารถจะนำมาทำในบ้านได้นะคะ จะใช้เตาแก๊สเตาไฟฟ้าก็ได้นะคะ เตาแม่เหล็กนะคะ อินฟราเรดใช้ไม่ได้นะคะ ค่ะ เคยทดลองใช้กันแล้วไม่ค่อยดีนะคะ เอาละเมื่อนักเรียนเช็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียน ทาค่ะเอาน้ำมันทานะคะ ครูจะมีจุกขนมครกไปให้นะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ ใช้น้ำมันเช็ด ค่ะ ใช้น้ำมันเช็ดไปนะคะ น้ำมันใหม่นะคะ ต้องเป็นน้ำมันใหม่ๆ ซึ่งไม่ได้ผ่านการทอดการทำอะไรมานะคะ เป็นน้ำมันใหม่ๆ เป็นน้ำมันพืชนี่แหละค่ะ เช็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ เช็ดข้างบนด้วยนะคะ จากนั้นนะคะ นักเรียนก็ปิดฝาเปิดไฟอ่อนๆ การทำขนมครกจำไว้นะคะ เคล็ดลับต้องใช้ไฟอ่อนค่ะ เรียบร้อยนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วทีนี้ ครูจะมาพูดถึงส่วนที่ครูแถมต่อไปนะคะ มีถาดขนมครกนะคะ มี ฝาแก้ว มีแป้งนะคะ เป็นแป้งที่ครูผสมสำเร็จไว้ให้แล้วนะคะ1ถุงค่ะ และครูก็จะมีสูตรให้ด้วยนะ เมื่อนักเรียนทำหมดแล้วใช่ไหม นักเรียนก็ใช้สูตรของครูเลยนะคะ ค่ะ ครูให้สูตรไปด้วยนะคะ และครูก็จะมีถ้วยตวงแห้งนะคะถ้วยตวงแห้งก็จะมีหลายขนาดนะคะ1ถ้วยครึ่งถ้วยนะคะ3/4 1/4ถ้วยถ้วยตวงแห้งและถ้วยตวงน้ำค่ะถ้วยตวงน้ำจะเป็นใสๆนะคะเอาไว้ตวงกะทินะครูก็แถมให้ค่ะเพื่อที่ว่านักเรียนจะได้ ทำขนมได้ง่ายขึ้นตามสูตรของครูนะคะ มีช้อนตวงด้วยนะคะช้อนตวงครูก็แถมให้ไปนะคะ ค่ะมีช้อนโต๊ะช้อนชาครึ่งช้อนโต๊ะช้อนชา และนี่ค่ะอันนี้นะคะครูทำมาพิเศษนะคะเพื่อไว้ใช้สำหรับ นะคะเช็ดจุกขนมครกแล้วก็ถ้าหากว่านักเรียน ใช้เสร็จแล้วนักเรียนก็สามารถนำเข้าไปในตู้เย็นได้นะคะเก็บใส่ซองเข้าตู้เย็นไว้ได้ ผ้านี่ครูใช้ผ้าดิบนะคะชนิดหนาเลยนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนจะใช้ซ้ำได้ และนักเรียนถอดออกมาซักได้นะคะแล้วพันกลับเข้าไปใหม่ได้ใช้สำลีค่ะข้างในครูใช้สำลีนะ ค่ะครูก็มีช้อนให้ด้วยและครูก็จะมีแถมกระบวยตักไปด้วยนะคะเผื่อท่านใดไม่มีกระบวยกลมนะครูแถมกระบวยตักไปให้ด้วย ทั้งหมดนี้นะคะครูจัดแถมให้พร้อมชุดขนมครกนะคะยกเว้นเตานะแถมถาดนะคะ เมื่อนักเรียนมีของครบแล้ว นะคะ นักเรียนมีเตาขนมครกอยู่เองแล้วหรือจะซื้อเตาขนมครกครูไปแล้วนะคะนักเรียนก็สามารถทำสูตรตามนี้ได้เลยครูจะพาทำ ขนมครกนุ่มทรงเครื่อง โดยใช้แป้งข้าวเหนียวค่ะ เป็นพิเศษเลยนะคะเป็นสูตรพิเศษที่ครูคิดทำขึ้นมาสอน และต้องการให้เราได้รับประทานขนมที่อร่อยๆกันนะคะ ครูใช้แป้งข้าวเหนียวค่ะตาช้างสามเสียนอยู่160 กรัมค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งข้าวเจ้าตาช้างสามเสียนครูใช้อยู่30 กรัมหรือ4ช้อนโต๊ะค่ะ แป้งเท้าค่ะครูใส่แป้งเท้าไปด้วย ค่ะแป้งเท้าครูใช้อยู่12 กรัมนะคะหรือประมาณ4ช้อนชา จากนั้นมีน้ำตาลทรายค่ะ ครูใช้น้ำตาลทราย180 กรัมค่ะ ถ้าเราไม่ชอบหวานเราก็ลดได้นะ ครูใช้อยู่180 กรัมแล้วก็เกลือค่ะ เกลือครูใช้อยู่ครึ่งช้อนชาหรือ3 กรัม นะคะ ค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันหน่อยแล้วครูก็จะใส่กะทิถ้วยครึ่งค่ะ กะทิเป็นหัวหางรวมกันนะคะ ถ้วยครึ่งค่ะนักเรียนค่อยๆรินนะคะค่อยๆรินกะทิใส่ลงไปค่ะอย่าใส่หมดนะคะค่อยๆรินลงไปค่ะแล้วก็คลุกเคล้าไป ค่ะแบบนี้ละค่ะ เพื่อให้น้ำตาลเขาละลายเนาะ เดี๋ยวครูใส่ให้ครูยาจะได้จับได้ถนัดเนาะ ค่ะกดขึ้นไปอีกนิดนึงค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะละลายแป้งนะคะ ละลายแป้งกับกะทิให้เข้ากัน ไม่ยุ่งยากค่ะ อันนี้ทำง่าย ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วย ท่านใดที่มีถาดขนมครกอยู่แล้วนะคะ ทดลองทำสูตรนี้นะคะ แล้วลองทำขายได้เลยนะคะ อร่อยค่ะ อร่อย ครูพิสูจน์มาแล้ว ครูจึงจัดทำเป็นสูตรสอนให้นะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมากรอง ในกรณีเดียวกัน ถ้าหากว่านักเรียนต้องการเป็นสีเขียวใบเตยนะคะ ต้องการเป็นน้ำใบเตย นักเรียนก็ทำตามสูตรที่ครูให้นี้นะคะ แล้วนักเรียนก็ใช้น้ำใบเตยค่ะ ใช้น้ำใบเตยครึ่งถ้วยค่ะ กะทิ1ถ้วยนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ นะคะ ถ้านักเรียนใช้น้ำกะทิทั้งหมดถ้วยครึ่งก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ แต่นี้ครูยาก็จะกรองนะ ค่ะ แล้วเราก็นำมากรองนะคะ เห็นไหม นักเรียนเห็นไหม นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องทำให้เขาละเอียดลงไป การกรองก็จะดีอย่างนี้แหละค่ะ เพราะว่าจะทำให้เราเห็นนะว่าแป้งที่ยังเป็นเม็ดๆอยู่ก็คือแป้งเท้านั่นแหละค่ะ ถ้าไม่มีแป้งเท้าใช้แป้งอะไรแทนได้ ใช้แป้งมันแทนได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อีกส่วนหนึ่งบางท่านอยากทำข้าวเหนียวดำ ค่ะ ใช้ข้าวเหนียวดำนะคะ ค่ะ ข้าวเหนียวดำก็เท่ากันนะคะ อันนี้ครูใช้ข้าวเหนียวดำของอุบลนะ ที่ครูมีอยู่นะคะ ครูใช้ข้าวเหนียวดำอยู่160กรัมค่ะ และแป้งข้าวเจ้าค่ะ ตราช้างสามเสียนนะคะ 30 กรัมค่ะ หรือประมาณ4ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ใช้แป้งเท้าค่ะ 12 กรัมนะคะ หรือ4ช้อนชาค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ 180 กรัม เกลือค่ะ เกลือครูใช้อยู่3กรัม หรือครึ่งช้อนชานะคะ น้ำกะทิถ้วยครึ่งค่ะ น้ำกะทิถ้วยครึ่งนะคะ ครูจะค่อยๆรินไปนะคะ ค่อยๆรินผสมไป นี่เป็นข้าวเหนียวดำนะคะ นักเรียน ช่วงนี้นะคะครูก็จะเปิด วอร์มเตาไว้ได้เลยนะคะ ครูจะวอร์มเตาไว้ค่ะก็ครูจะไม่ใช้ไฟแรงนะคะทำขนมครกอย่าใช้ไฟแรงกันนะคะ ใช้ไฟค่อนข้างอ่อนค่ะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวครูก็ จะนำไปกรองไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวไปกรอง เอานี้ไปให้นักเรียนดูค่ะคุณยา ค่ะเอาส่วนผสมขึ้นให้นักเรียนดู ที่เราจะทำเป็นหน้าขนมค่ะหน้าขนมของครูมีดังนี้ค่ะนักเรียนมองเห็นเนาะค่ะ หน้าขนมของครูก็จะมีหลายอย่างค่ะครูยาหยิบขึ้นไปให้นักเรียนดูเลยค่ะ มีอะไรบ้างมีเผือกเผือก นะคะ เผือกนะคะนักเรียนเห็นไหมครูซอยเผือกค่ะเผือกนะคะครูซอยให้บางๆนะคะ เป็นเส้นยาวๆบางๆผอมๆเป็นเผือกดิบนี่แหละค่ะ นะคะล้างให้เรียบร้อยนะแล้วฝานนะคะฝานแล้วก็แช่น้ำเกลือนะคะจากนั้นส่งขึ้นมาค่ะ เขาจะได้ไม่ดำเนาะเผือกจะได้ไม่ดำโดนลมจะได้ไม่ดำค่ะ มันสีส้มค่ะครูยาจะเป็นมันสีส้มหรือแครอทก็ได้นะอันนี้แล้วแต่นักเรียนชอบนะคะค่ะซอยเหมือนกันแต่นี่ไม่ต้องแช่น้ำเกลือค่ะล้างน้ำธรรมดา ข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดเป็นข้าวโพดดิบฝานนะคะ เป็นข้าวโพดดิบฝานค่ะ แล้วก็ตามด้วยมะพร้าวค่ะ มะพร้าวอ่อนประมาณเกือบทึนทึกนะคะเกือบทึนทึกนะคะ ถ้าใช้ทึนทึกเลยอาจจะแข็งไปเนาะเอาเกือบทึนทึกนะคะค่ะขูดเป็นเส้นๆเรียบร้อยค่ะคุณยา ตอนนี้กระทะเราก็เริ่มร้อนแล้วนะคะกระทะขนมครกเราเริ่มร้อนแล้ว นักเรียน ทำไปแล้วเนี่ยสงสัยอะไรเงี้ยค่ะนักเรียนก็ถามครูได้นะ ค่ะจะไลน์มาถามก็ได้นะคะถ้าโทรมาบางทีก็อาจจะเป็นออฟฟิศรับนะคะครูก็ไม่ได้รับหรือบางทีถ้าครูได้รับเนาะได้เจอกันเนาะก็ถามครูได้นักเรียนก็สามารถจะไลน์ถามไว้ ในข้อความในไลน์ได้ค่ะสงสัยอะไรหรือว่าทำอะไร แล้ว ไม่เข้าใจก็ถามมาเนาะ ตอนนี้ครูก็วอร์มเตาไว้เรียบร้อยค่ะ วอร์มเตาไว้เรียบร้อยแล้ว นะคะ เราก็จะมี นะคะ เป็นแป้งนะคะ ขนมครกนุ่มแบบข้าวเหนียวดำ แบบใบเตยค่ะ แบบใบเตยและ แบบ น้ำกะทินะคะ กะทิธรรมดานี่แหละนะคะ เห็นไหมคะ น่าทานมากเลยค่ะ เอาละ ค่ะ ทีนี้นะคะ ค่ะ เราก็จะมาเช็ดหลุมขนมครกเราอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ ไม่ต้องให้มีน้ำมันตกค้างมากค่ะ เช็ดน้ำมันนั่นค่ะ นะคะ ค่ะ ก็เช็ดเบาๆให้ทั่วหลุม ขนมครกนุ่มที่ครูสอนทำนี้นะคะ ไม่ต้องมีหน้าขนมนะคะ ค่ะ ครูใช้แป้งข้าวเหนียว อร่อยค่ะ อร่อยนะ เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ครูนำมาถ่ายทอดให้นักเรียนเลยล่ะ เริ่มต้นเลยค่ะ หยอดได้เลย ครูยาหยอดไปทางโน้นเนาะ เดี๋ยวครูจะหยอดมาทางนี้ นะคะ เราจะหยอดเขาประมาณครึ่งหลุมนะคะ นะคะ อ่ะ ไฟเขาร้อนแล้วแต่ไม่ได้ร้อนมาก แล้วก็พอดีเลย เราจะได้ใส่หน้าทัน เห็นไหมคะ ครูหยอดเพียงแค่เกือบเต็มหลุม เพราะว่าอะไร เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีหน้าขนมในเนาะ แล้วเราก็จะมีหน้า เราจะมีหน้าขนมของเรา นี่ค่ะ ครูใส่มะพร้าวลงไป เห็นไหม น่าทานมาก ค่ะ เป็นขนมครกนุ่มนะคะ ค่ะ คุณยาเอา ช่วยกันค่ะ ใส่เข้าไปเนาะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยนักเรียนจะ ใช้แป้งข้าวเจ้านะคะ ครูก็มีสูตรแป้งข้าวเจ้าให้แล้วนะ มีสูตรแป้งข้าวเจ้าให้ เป็นขนมครกเอราวัณ แต่นี่ครูสอนพิเศษให้ค่ะ หลักสูตรพิเศษ ตูมตูม <laughs> หลักสูตรพิเศษ มะพร้าวตกลงมาจากต้น ตูม เยอะๆ ชอบชอบ นี่ค่ะ หลักสูตรเนี้ย รับรองเลยว่า อร่อยถูกใจ ค่ะคุณยายเอาเผือกใส่ สีค่ะเผือกใส่ เนี่ยค่ะข้าวเหนียวดำค่ะนั่นแหละค่ะ เห็นไหม ครูไม่แนะนำให้ใส่พวกฝอยทองอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่า ในแป้งของเราเนี่ยหวานอยู่แล้วเนาะ ครูไม่แนะนำให้ใส่ฝอยทองนะคะ แนะนำให้ใส่พืชนี่แหละค่ะ นะ ให้ใส่พืชผักนี่แหละ อร่อยค่ะ นี่ค่ะคุณยา ใส่เลยค่ะ ค่ะ แล้วคุณยาก็ใส่ตรงนี้ให้ด้วย ค่ะ ครูกดลงไปค่ะ กดลงไปให้เขา จะได้เกาะติดแป้งเนาะ ให้เขาจมๆลงไปนิดนึงเขาจะได้เกาะติดแป้งค่ะ ค่ะ เอาปลายช้อนจิกลงไปค่ะ ให้ใช้นะคะ ใช้ปลายช้อนเนาะ จิกลงไปใช่ อย่างนั้นแหละค่ะ จะได้สวยๆ ค่ะ ทีนี้เราก็จะ ปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้ทำการ อบผิว น่าทานไหม น่าทานไหม นะคะ